ที่มันเป็นเหมือนชุดอวกาศเลยไหม
นางใหญ่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
มอลลี่เหรอ
เออ
กดเข้ากลุ่มแล้วครับยังไม่ได้เข้ากดลิงก์ที่ปักหมุดนะครับ พี่แม่แม่ ไอ้ไส้น้องนุงทั้งหลายใจก็130 บาทอีพี่นี่ครับกดลิงก์ครับเดี๋ยวผมสิดึงเขาเอง พ่อจะสวดมนต์แล้วจะลงไลฟ์แล้ว เดี๋ยวพ่อจะสวดมนต์ ยังบ่ทันเข้ากลุ่มเลยเหรอเอา พี่บีคือเป็นสั้น เสร็จแล้วใช่ไหมครับขอบคุณครับ ไปสวดมนต์ มาพี่น้องเข้ามาเด้อ หนาไม่เห็นเปิ้นเวินอยู่แท้ น้องๆกำลังซ้อมกันอยู่ครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาเพลงหัวใจเพียกหาก่อนแม่นบอกเพิ่นสิเปิดงานแล้วแม่นบอกครับท่านครับอ๋อได้เลยได้เลยครับอาจไปบอกเขาเศร้าซ้อมให้เพิ่นเปิด
ทดสอบ
ได้ครับโอเคครับผม พอดี มื้อนี้มีเพลงไหมได้ครับบ่เป็นหยังเพิ่นสิเปิดงานแล้ว หลายคนส่งข้อความมาหาผมว่า โอ้มื้อนี้ คือเงียบแท้บ่เห็นไหล เอิ้นคนเข้ากลุ่ม
ขอ นอบน้อมต่อองค์พระ
พอดีผมก็เสียดายอยู่ครับมื้อนี้ก็
พระแม่นางธรณี
มื้อที่ยากอยากคือมันได้กลับมาขอนแก่นก็มาเฮ็ดธุระ
พี่น้องแฟน
มาเฮ็ด
พี่น้องบ้านดุนสา พี่น้องกันนวลพี่น้องขอนแก่น
ธุระที่มันค้างคาไว้ให้มันเรียบร้อย เพราะว่าหาโอกาส ละมือก็ไปล่ำง่ายมองไปเรื่อยๆพอดีมื้อนี้มาไกลก็เลยอยากเฮ็ดธุระเจ้าของให้มันแล้วครับก็เลยบ่ได้มาไลฟ์สด กับผู้ใดบ่เข้ากลุ่มก็บ่ได้เห็นเท่านั้นล่ะครับ
งานหมอลำใจเกินร้อยรู้สึกเป็นเกียรติและเป็นบุญอย่างยิ่งที่มีโอกาส ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในงานบุญอันยิ่งใหญ่มาเป็นงานบุญ
ผู้ใดเข้ากลุ่มแล้วก็ได้เห็นกันผู้ใดบ่ทันได้เข้ากลุ่มก็บ่ได้เห็นกัน
วาทิต สาลี
น้องๆเขาก็ซ้อมมา 3-4 มื้อแล้วครับ งานโชว์ต่างๆ โชว์ใหม่ มื้อนี้มีเปิดอัลบั้มของท้าวตั้มศุภชัยแล้วก็
พระพุทธศาสนา
ต่ายสุวนันท์
ครับ มีอยู่สี่บุญ
แฟนคลับน้องตั้มศุภชัย ปกติก็หลายอยู่เด้พี่น้อง ได้เข้ากลุ่มบ่ แฟนคลับตั้มศุภชัยได้เข้ากลุ่มบ่ครับ
ทำบุญพี่น้องครับ เพื่ออุทิศส่วนกุศลหาคุณพ่อเทวันค่ำคืนนี้
คุณรจนามณีวันหนาใหญ่
บุญมหากฐิน
ซอ มีคนว่าข่อยหน้าใหญ่ ซอ
บุญที่สี่
มีคนมาท้วงว่าข่อยหน้าใหญ่ใส่ล่ะ เข้าห้องน้ำบ่
สร้างเป็นกองมหาบุญ บุญอันยิ่งใหญ่ ลูกหลานทีมงานหมอลำ
เจ้าอย่ามาท้วงว่าข่อยหน้าใหญ่คักหลาย ข่อยสิไปซอเมียข่อยเด้
เข้าได้บุญได้กุศลได้คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง ร่ำรวยเงินทองอย่าเจียด